หลวงพ่อโสธรเนี่ยเขาจะมีพิมพ์นี้พิมพ์กรรมการอยู่ด้วยนะ
ย้อนกลับมาดูหลวงพ่อโสธรพิมพ์กรรมการสิครับ
อันนี้พิมพ์กรรมการอันนี้ก็ ที่สุดเหมือนกัน
นี่ก็60เหมือนกันเหรอครับ
60นะอันนี้ก็เรียกพิมพ์แจกกรรมการ
ก็คือพิมพ์เดียวกันแต่ว่านี่เป็นแจกกรรมการ
แจกกรรมการพิมพ์แจก
ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะฮะเป็นอันนี้เป็นทรงเสมา
เป็นทรงเสมา ใช่
ออกแบบได้สวยงามจริงๆแล้วพอพระพุทธที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่คนไทยมาช้านานเนี่ยพอถูกย่อลงมาเป็นอยู่ในเหรียญเนี่ยคือด้วยบารมีของท่านเนี่ยดูยังไงก็ดูสวยงาม
ศิลปะคือพระโบราณเนี่ยมันดูเสน่ห์เพราะศิลปะการแกะตัวหนังสือมีการแกะผิด
อืม
แกะลื่น
อืม
มันเป็นเสน่ห์หรือการแกะตัวหนังสือย้ำๆกันหลายๆรอบ
โอ้อันนี้ดู แกะแปลกๆนะครับขยักขย่อน
คือย้ำไงคือย้ำไงคือย้ำย้ำย้ำหลายๆรอบแล้วผมเชื่อว่าแกะยากเพราะว่าเหรียญมันเล็กรายละเอียดมันเยอะ
หยักหยัก เอ อ โอ้ใช่
นะครับแล้วคนโบราณเขาก็แกะต้องแกะกลับด้านนะครับ
เนี่ยคือแกะแบบ มูจะคลาสสิก